สวัสดีครับนี่ร้าน Run Alarm นะครับมาอันนี้มากับรถแนวบิ๊กไบค์อีกคันหนึ่งนะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ รุ่นแรกของเรานั่นเองครับ ตัว Z800 นั่นเองนะครับ แต่งมาโอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ทั้งน็อตสีทั้งท่อนะครับ สวยมากเลยครับ แค่ชุดแต่งก็หมดไปหลายแล้ว <laughs> ให้ดูนะครับ นี่เป็นรถของคุณแจ็คนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายมาสัมภาษณ์คุณแจ็คนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณแจ็คทำอาชีพอะไรนะครับ ถึงออก Z800 คันนี้มานะครับ แต่คุณแจ็คบอกเลยนะครับว่า ลูกรักคันนี้นะครับเพิ่งออกมานี่เสียวมากครับไปจอดที่ไหนมีแต่คนมองครับ มานั่งคล่อมบ้างถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลัวรถจะเป็นริ้วเป็นรอยนะครับ เลยเลือกใช้บริการของ Run Alarm นะครับ ในการติดสัญญาณกันขโมยป้องกันเขานะครับ เรามา test สัญญาณกันขโมยนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดล็อก ปุ๊บเวลาใครมานั่งรถเรานะครับโดนรถเรานะครับ มันจะมาเตือนเรา มันจะร้องที่รถ5วิอยู่แล้วไม่ได้ร้องเยอะนะครับ แล้วก็จะมาเตือนเราที่รีโมท แต่ถ้าไม่เชื่อนะครับเขายังโดนต่อเนื่องมันจะร้องแบบนี้ อันนี้คือเขาโดนต่อเนื่องเห็นไหมครับ ตอนแรกก็จะเตือนเราก่อน5วินาทีแล้วก็หยุดแต่ถ้าไม่เชื่อโดนปั๊บมันจะร้องแบบเมื่อกี้ฮะร้องยาวประมาณ 15-20 วินาที คือเขาโดนต่อเนื่องนั่นเอง แต่ถ้าบังเอิญนะครับ เราไปติดต่อในหน่วยงานราชการนะครับ ไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังนะครับ คือแต่เราต้องการความปลอดภัยให้กับรถเรา เราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงนะครับ มันจะมีรูปลำโพงกากบาทขึ้นมา เวลาใครโดนรถเราเนี้ยมันก็จะมีไฟเห็นไหมครับ เสียงเนี่ยมันจะเป็นที่รีโมทนะครับ แต่ที่รถจะไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับ แต่หลาย ๆ คนก็ถามนะครับว่า ล็อกแบบปิดเสียงมันจะปลอดภัยจริงไหมจริงแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดโจรคิดจะมาขโมยก็จะแทงรูกุญแจแหละครับ พอเขาแทงรูกุญแจเราเมื่อไหร่นะครับ ระบบจับได้มันก็จะดีดมาเป็นเสียงเลยแล้วก็ตัดการสตาร์ทให้เราด้วยนะครับอาจจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับ ผมแทงรูกุญแจให้ดูแล้ว มันก็ดีดร้องเลยขอความช่วยเหลือแล้วก็สตาร์ทไม่ติดใช่ไหมครับ แต่นี่ผมปลดล็อกแล้วนะครับ อันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูใหม่นะ สตาร์ทให้ดูใหม่นะ นะครับ เห็นไหมครับสตาร์ทติดปกติเลยเห็นไหมครับเพราะอย่างนั้นเราป้องกันไว้แล้วนะครับ กุญแจเราเองยังสตาร์ทไม่ได้กุญแจผีตัวทีไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการช่วย ก็คือในกรณีเราเข้าห้างเราคอดึงกุญแจกดล็อก ออกมาหารถไม่เจอ มีตัวค้นหารถครับ กด4ครั้งไว้ครับ รถมันจะร้องขึ้นมา พอเจอแล้วก็ กดล็อกไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราล็อกแบบปิดเสียงอยู่นะครับเวลากดค้นหารถมันก็จะไม่มีเสียงเช่นกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถตั้งระดับความ sensitive ได้ถึง 5 ระดับนะครับ ได้ที่รีโมทเลยแล้วนะครับแล้วก็ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายเรายังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดในฟังก์ชันพิเศษตัวนี้นะครับ แต่ได้บอกกับเจ้าของรถไปเรียบร้อยนะก็คือคุณแจ็คนะครับ มาสัมภาษณ์คุณแจ็คนิดนึง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
สวัสดีครับ
คุณแจ็คครับไม่ทราบว่าคุณแจ็ค ทราบข่าวจาก Run Alarm จากช่องทางไหนครับ
YouTube ครับผม ติดตามทาง YouTube
จาก YouTube นะครับติดตามมานานแล้วครับ
ใช่ หลายปีแล้วพี่
โอ้โหหลายปีแล้วนะครับ
เพิ่งว่าเพิ่งมีคันนี้ครับผม
เพิ่งมีคันนี้เลยรีบใช้เลย
เลือกใช้เลยครับผมไล่รถมา2 วัน จัดแต่งเสร็จแล้วก็โทรเรียกพี่มาเลย
แล้ววันนี้ได้สัมผัสเองนะครับมันได้เหมือนใน YouTube ไหมครับที่ดู
ทุกอย่างครับพี่ครบเซตเลยเหมือนใน YouTube ใช่ครับ
ครบเซตเลยนะครับแล้วตอนท้ายที่บอกว่ามีฟังก์ชันพิเศษนะครับเห็นตอนแรกมาถามมาอยากรู้มากเลยนะครับวันนี้รู้แล้วรู้สึกยังไงกับฟังก์ชันนี้ครับ
แหม ชอบมากเลยพี่ฟังก์ชันโอ้โหได้มาเต็มอะผมว่าคุ้มครับคุ้ม
ชอบมากเลย คุ้มใช่ไหมครับ
คุ้มราคาที่จ่าย
แล้ววันนี้นะครับจาก Run Alarm เรานะครับก็ดูจากงานแต่งตัวของคุณแจ็คนะครับก็รู้เลยนะครับว่าคุณแจ็คทำอะไรครับ
พ่อค้าครับผม
ช่วยโปรโมทร้านนิดนึงครับคุณแจ็คครับ
ร้านส้มตำเงินล้านลาดพร้าว107ครับผม
นี่ให้ดูเต็มๆนะครับให้ดูเต็มๆนี่
ใช่ครับ ลาดพร้าว107ครับผมตอนนี้ติดลูกค้าเลย
ส้มตำเงินล้านนะครับอยู่ลาดพร้าว 107 ซอยอะไรนะครับ
107ครับมอาแบก ลาดพร้าว107ครับผม
ซอยอาแบกนั่นเอง
อาแบกครับผมตอนนี้ติดลูกค้าอยู่ในร้านอยู่
นี่ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับร้านนี้
พ่อค้าแซ่บ
แซ่บมากอร่อยมากนะครับใครผ่านมาแถวมอาแบกนะครับก็แวะเวียนมาใช้บริการได้
โอเคครับ ได้ครับอยู่ตรงข้ามร้านเหล้าเลยครับผม
ตรงเข้าร้านเหล้าเลยนะครับเดี๋ยวดูให้ดูซอยนิดหนึ่ง หาง่ายๆครับคือตรงเข้ามาในมหาลัยครับตรงเลยมหาลัยมานิดนึงมองซ้ายมือไว้ครับเดี๋ยวก็จะเจอนะครับ นะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแจ็คเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ Run Alarm นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับ Z800 นะครับอยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพนะครับลองติดต่อสอบถามมาได้ที่ Run Alarm นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0819696536 นะครับหรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ID นะครับพิมพ์คำว่า Run Alarm RUNALARM นั่นเองยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ